อายุ สามสิบ พูดจาฉะฉานไม่แพ้ผู้ใหญ่ค่ะ ไอติม พริษฐ์ ฟาดเดือดในสภาไม่หวั่นดันทิมพิธาเป็นนายกค่ะ พริษฐ์ย้ำหลักการมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แก้ไขได้ เพื่อกำหนดขอบเขตข้อบังคับระบุโทษ สามถึงสิบห้า ปีมันมากเกินไป ไม่สอดคล้องกับหลักสากล และการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีเจตนาล้มล้างการปกครอง โดยได้พูดอีกว่าหากคุณเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เข้ามาฟังการประชุมรัฐสภาในวันนี้ โดยที่ไม่รู้มาก่อนว่าระเบียบวาระการประชุมนั้นคืออะไร ผมอาจจะหลงคิดไปแล้วว่าการอภิปราย การแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเป็นการอภิปรายในวาระหนึ่ง เพื่อพิจารณาการเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สำหรับพริษฐ์เป็นลูกชายของศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงษ์ วัชรศิลป์ อดีตคณบดีและคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กับศาสตราจารย์แพทย์หญิงอลิสา หัวหน้าหน่วยจิตเวชเด็กภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬา ซึ่งเป็นพี่สาวคนโตของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี และอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พริษฐ์จึงมีศักดิ์เป็นหลานของอภิสิทธิ์นั่นเองค่ะ